สวัสดีค่ะ มนเป็นเด็กต่างจังหวัด ที่บ้านมีฐานะค่อนข้างยากจน มีความตั้งใจที่จะมาทำงานที่กรุงเทพ เพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งความเป็นอยู่ของครอบครัวจะดีขึ้น มนรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนอัธยาศัยดี เข้ากับคนง่าย บางทีก็มีคนบางประเภทที่ชอบข่มเหงเรา เห็นว่าเราทำทุกอย่าง เห็นว่าเรายอมทุกอย่าง ก็ทำบ่อยจนเคยชิน โดยที่เขาไม่คิดว่าเราจะรู้สึกยังไง มนได้มาเป็นพนักงานออฟฟิศแห่งหนึ่ง เป็นบริษัทเล็กๆ พนักงานประมาณสิบคน ทุกคนดูเป็นกันเอง แต่ถึงอย่างนั้นมันก็จะมีคนผ่าเหลาไม่เหมือนใคร แบบนี้อยู่แทบทุกที่ นัดนามสมมุติ เป็นคนเดียวในออฟฟิศที่มีนิสัยขี้อิจฉา โอ้อวด พยายามทำทุกอย่างเพื่อลบปมด้อยของตัวเอง เปลี่ยนรถขับเป็นว่าเล่น เพื่อนๆก็ต่างแอบงง ว่านัดเป็นคนรวยขนาดนั้นเลยเหรอ นัดก็พูดขึ้นมาว่า นี่พวกเธอ ดูสิ กระเป๋าใบนี้ได้มาใหม่ แฟนเพิ่งซื้อให้เองนะ ราคาเบาๆ แสนห้าเอง เพื่อนๆก็ต่างให้ความสนใจ เพราะเป็นกระเป๋าที่สวย และสมราคาจริงๆ บางวันเห็นเพื่อนซื้อโทรศัพท์ ไอโฟน นัดก็จะมาขอดูแล้วพูดว่า ฉันจะไปซื้ออยู่พอดี แต่น่าจะเอารุ่นท็อปเลย เพราะมีคนเปย์ขนาดนี้ก็ต้องจัดหนักๆหน่อย ในระหว่างช่วงทำงาน ก็เอาเปรียบเพื่อนๆ นั่งเล่นโทรศัพท์บ้าง คุยโม้โอ้อวดบ้าง ว่าที่บ้านรวยแบบไหน นัดเห็นเพื่อนซื้อกำไลข้อมือ นี่เธอ ฉันขอลองใส่หน่อยสิ จะส่งให้แฟนดู ส่งอะไรไปให้ดูนะ ก็ซื้อให้ตลอดเลย เฮ้อ น่ารักจริงแฟนฉันเนี่ย เพื่อนในกลุ่มบางคนก็สงสัยว่า ทำไมนัดถึงเป็นได้ขนาดนี้ รวมทั้งตัวมนด้วยค่ะ สักประมาณหกเดือนให้หลัง มนได้รับโทรศัพท์สายหนึ่ง สวัสดีครับ ผมติดต่อจากบริษัททวงหนี้ เรียนสายคุณณัฐฤดีครับ ซึ่งไม่ใช่บริษัททวงหนี้ที่เดียว ที่ติดต่อเข้ามาหานัด แต่นัดได้ให้มนปฏิเสธสายนั้นๆตลอด แล้วอ้างว่า พี่ชายฉันน่ะสิ เลวมาก เอาบัตรเครดิตไปใช้แต่ไม่จ่าย ทำให้ฉันโดนตามหนี้แทน แถมยังต้องเสียเครดิตอีก เพื่อนเลยถามว่า ไหนบอกว่าแฟนเธอรวย ฉันว่าให้เขาเอาเงินมาปิดบัตรให้ เธอจะได้ไม่เสียเครดิตไง นัดได้แต่ทำหน้าอึ้ง แล้วรีบเดินหนีไป และแล้ววันนั้นก็มาถึง เมื่อมีผู้หญิงวัยกลางคน เดินเข้ามาในบริษัท แล้วมาถามหานัท ขอโทษนะคะ คนชื่อนัทอยู่ไหม มนเลยเรียกนัทออกมาพบ นัทเดินมาพร้อมกับทำหน้าตาตกใจ หน้าซีด ผู้หญิงคนนั้นได้ตะโกนจนดังออฟฟิศว่า ทุกคนดูไว้นะ อีนี่มันร้าย แย่งผัวชาวบ้าน ผัวอายุรุ่นพ่อมันนะ มันยังเอาได้ลงคอ แถมยังหลอกให้โอนเงินมาบอกครอบครัวว่าลำบาก มันทำได้ทุกอย่างเพื่อเงิน แม้กระทั่งแย่งผัวชาวบ้าน รถที่มันขับก็รถของพี่ทั้งนั้น มันเริ่มลำบากละสิ ผัวพี่ไม่ให้เงินมันแล้ว มันเลยจนตอกอยู่แบบนี้ พี่ผู้หญิงเริ่มโมโหขึ้นเรื่อยๆ เกิดการตบตีกัน นัทก็ไม่ยอม แล้วด่าพี่เขาอีกว่า แก่ๆแบบนี้ผัวถึงมีเมียน้อย เรื่องรุนแรงขึ้นจนเพื่อนจับแยก แล้วไปคุยกันต่อที่โรงพัก จากนั้นนัทไม่ได้กลับมาทำงานอีกเลย บริษัททวงหนี้ก็ยังโทรตามนัทอยู่เรื่อยๆ ความอิจฉาริษยาเป็นบ่อเกิดของความทุกข์ ไม่ว่าทางด้านจิตใจหรือการใช้ชีวิต ต้องคอยพยายามผลักดัน ให้ตัวเองดูดีกว่าใครเขา สุดท้ายไม่เหลืออะไร และความสุขไม่มีอยู่จริง สำหรับคนที่อิจฉาคนอื่น จนตัวเองเป็นทุกข์ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจในสิ่งที่ตนมี ขอบคุณเรื่องเล่าจากคุณมนด้วยนะคะ